บทวิเคราะห์แผนเทรดทองคำวันนี้นะครับ เมื่อวานทองคำมีราคาเปิดอยู่ที่ราคา สามศูนย์ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์สอง ราคาปิดอยู่ที่ราคา สามศูนย์สามสามจุดเจ็ดสี่ ราคาต่ำสุดของทองคำเมื่อวานนี้อยู่ที่ราคา สองเก้าเก้าเก้าจุดสองเก้า ราคาสูงสุดของเมื่อวานอยู่ที่ราคา สามศูนย์สามแปดจุดหนึ่งสอง เมื่อวานนี้นะครับมีแรงซื้อมากกว่าแรงขายนะครับทำให้วันนี้เรามองว่าทองคำนั้นยังอยู่ในแนวโน้ม ของเทรนขาขึ้นอยู่ เราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low โซนแนวรับนั้นจะอยู่ที่ราคา สามศูนย์สองสามจุดสองเก้า ถึง สามศูนย์ศูนย์สามจุดเจ็ดเก้า กลยุทธ์ในการซื้อขายนะครับ เราจะรอให้สัญญาณนั้น ราคาแท่งเทียนลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ swing low ครับถึงโซนแนวรับ เราจะรอสัญญาณกับตัวแท่งเทียน พี เอ buy ที่ time frame เอช หนึ่ง มีสัญญาณแท่งเทียน พี เอ buy ที่ time frame เอช หนึ่ง เราจะ buy กลับขึ้นไปเก็บ ที พี ที่ราคา สามศูนย์สี่สี่จุดสี่เจ็ด ที พี ที่สองอยู่ที่ราคา สามศูนย์ห้าสองจุดเจ็ดเก้า ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่ของทองคำวันนี้นะครับ โดยมี stop loss อยู่ที่ราคา สองเก้าเก้าสอง สองเก้าเก้าเก้าจุดสองเก้า